การ ท่องลานวดอกเอานะครับ
ขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับ
นะครับ
อะไรขย้ายที่ทูก
ตอนนี้นางรำเหนื่อยมาก
นางรำโอ้นางรำมาตั้งแต่เช้า
ไม่เอาน้ำเปล่าให้ก่อนละพี่ จะได้จะได้กินน้ำเปล่าก่อน
น้ำเปล่า
อืม น้ำเปล่าก่อน
ตอนนี้ก็
อาจารย์เดี๋ยวหนูไปเอา
ที่ร้านปลาซอหรือตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้ก็ได้
ใช่ใช่ ครับผมสวัสดีครับพี่ช่างดำ
สวัสดีครับคุณพี่คนสวย โอ้วันนี้เป็นไงมายังไงครับมารำที่นี่
มาตั้งแต่วันที่สิบหกธันวาแล้วค่ะ แล้วทีนี้ก็กลับไปบ้านแล้วฝันเห็นพญานาคสีขาว
ฝันเห็น
แล้วก็วันมาวันใหม่ก็มาฝันเห็น ว่ามารำเห็นมีนางรำแห่จากนี่ไปมีนางรำเหมือนนางรำโบราณนะคะ
นางรำโบราณ
ใส่ชุดสีแดง
ชุดสีแดง
เจ้าแม่ตะเคียนหรือว่าอะไร
เยอะไหมครับ เยอะไหมครับ
คนรำเยอะค่ะ แต่คนผู้หญิงคนเดียวจะเด่น เป็นผู้หญิงในชุดสีแดง แล้วหนูก็อยู่ในขบวนนั้น
โอ้อยู่ในขบวน
ค่ะ
แต่ไม่ได้ไม่ได้เด่นอยู่ข้างหน้านะครับในขบวน
ไม่ค่ะไม่อยู่ข้างไม่อยู่ข้างหน้าหนูก็เลยลุกขึ้นมาไหว้พระกลัวเขาพาเราไปด้วยหนูก็เลยบอกว่าหนูน่ะเดี๋ยวหนูว่างหนูจะมารำให้นะ
ทำให้
ค่ะเพราะว่าหนูก็ฝันรำทั้งคืนรำแบบรำสนุกสนานไปกับเขาอะนะ ก็เลย
เมื่อกี้ไม่ได้ไปชมครับ ได้ยินแต่เสียงไปไม่ทัน ก็เลยว่ามะรำกี่คนครับเมื่อกี้นี้
คนเดียว
คนเดียว แล้วคุณพี่คนสวยมาจากไหนครับเนี่ย
สกลค่ะ
สกลนคร แล้วมาคนเดียวด้วย
ค่ะ
ขับรถมาคนเดียว
ค่ะ
ฝันว่าได้รำ
แล้วชุดนี้ใครแต่งให้ครับ
แต่งเอง
แต่งเอง มีเองอยู่แล้ว
ไม่มีค่ะ
ซื้อ ซื้อเมื่อวานนี้โอ้โหไม่ได้ไปเช่านะซื้อเลยนะครับ
ไม่ได้เช่าค่ะซื้อเลยเพราะว่าบางทีเราเราเราอยากรำอีกเราเหมือนกับเรามีนิมิตที่อยากมารำเราต้องมา
เราจะได้มาได้ทันที
เป็นของตัวเองค่ะ
พอเราพอเรามีชุดแล้วครับผมเหมือนกันเนาะ อืมมาคนเดียวด้วย
ขับรถกระบะคันใหญ่มา
เมื่อกี้รำคนเดียวนานไหมครับเนี่ย
เหมือนกับเหมือนมีมันมีมันมีอะไรสถิตเราให้เรารำท่ารำเราหนูไม่ได้เตรียมท่ารำมาเลยไม่ได้ซ้อมรำอะไร
โอ้ ครับครับ ขอถามว่าต่อไปจะรำอีกตอนไหนครับเนี่ย
เผื่อไม่รู้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีมีใครอยากให้รำก็จะมารำ
อ๋อเมื่อกี้ผมไม่เห็นนะเนาะวันนี้จะเสียงไปไม่ทันด้วยเสียดายมากเลย
รอชมรอบหน้านะคะ ต้องมีคนจ้างแน่ๆเลย
ครับผมชอบรำแบบในจิตใจพารำผมชอบครับ
ใช่ไหมเหมือนกับเราไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไรมาเลยเพราะว่าใจเรามันเหมือนมันมือมันไปเอง
ไม่มือไปเองเลยเนาะ
ค่ะเหมือนกับมีอะไรมาสถิตเราให้เรารำแบบไปท่านู้นท่านี้
อ่าครับผม
คือไม่ได้ซ้อมรำไม่ได้มีท่าไม่ได้มีอะไรมาแต่พอมารำนี่ทำเป็นแบบอัตโนมัติเลยว่าจะให้เราไปท่าไหนให้ไปไหว้หรืออะไร
เออ
เหมือนกับดึงมือเรามาให้เรามามาบังคับให้เราไหว้
ขอขออนุญาตถามเคยรำไหมครับ
เคยรำก็รำปกติค่ะรำ
ปกติ
รำสนุกสนานอะไรปกติ แต่รำแบบนี้ยัง
ค เราไม่ไม่เคยรำ
ค่ะ
เหมือนว่ามีอะไรพาไป
ค่ะใช่มีอะไรให้เราอยาก
ให้รำมารำนะ
ถ้าเราไม่ได้มารำเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่มันค้างคาอยู่ในใจเรา มันทำให้เราอยากมา
เราอยากมานะครับ
ครับ
รำนานมากก็เลยต้องมารำค่ะ
ครับเลยต้องมารำนะครับผม
ได้ขออะไรเป็นพิเศษไหมครับล
ก็บอกว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะจะมารำให้เจ็ดวันเจ็ดคืนเลยค่ะ
เจ็ดวันเจ็ดคืน
ำอ่าได้ได้ซื้อไว้หรือยัง
ที่สองก็มา
ได้ได้ได้ซื้อได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้หรือยัง
ยังไม่ได้ซื้อ
ต้องซื้อไว้นะครับ
ซื้อที่นี่ใช่ไหม
อ่าซื้อที่นี่แหละ
แนะนำแนะนำโชคลาภผ่านไปถึง เอฟ ซี ที่อยู่ทางทางไกลด้วยก็ได้นะคะ ได้เลขในดวงใจไหมเลข
แต่หนูว่าจะซื้ออายุตัวเองค่ะ
อายุตัวเอง อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ที่มีนิมิตนิมิตเกี่ยวกับที่นี่สี่สิบ
สี่สิบหก
ครับ
ครับผม
สี่หก
แต่ผมว่าผมว่าผมมักเลขหกนะครับ
อืม
ชอบเลขหกชื่อขึ้นชื่อลงก็ดีเนาะ เป็นไงนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องคนสวย
อ่าขออนุญาตถามชื่อเล่นชื่ออะไรครับพี่
ข้าวปั้น
พี่ข้าวปั้นนะครับอ่าขอบคุณนะครับ นี่นะฮะ
ค่ะคุณน้อง
สำหรับคลิปนี้นะครับ
สวยค่ะ
ปัญจา
ว่าเขาได้มีโอกาสมาลำอีกแน่ๆเลย
พี่ข้าวปั้นนะครับ มาลำให้กับแม่
ก็ได้มา
แม่สุรดานะครับที่ศาล
มีความรู้สึกยังไงคะมาที่นี่ครั้งแรกเหรอคะ
การฝัน
พอรู้สึกว่าหนูบอกหนูหนูคิดว่าถ้าหนูมีถ้าหนูมีตังค์หนูจะมาทำบ้านที่นี่
อ๋อเห็นลุงพลแล้วเป็นยังไงคะรู้สึกแบบยังไง
ตอนหนูมาครั้งแรกหนูขับรถมาแล้ว ทีนี้หนูไม่เคยขับรถขึ้นตรงภูเขารถไหลถอยหลัง
เอ้า
หนูก็เลยบอกว่า ขอให้บารมีลุงพลน่ะคุ้มครองเราใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่เคยขับรถขึ้นภูไงก็มาถึงจริง ๆ นะ
ค่ะขอให้มาถึง
ค่ะ ก็มาหนูจะไปบ้านกกอกขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงบ้านกกอกนี่ให้หนูไปถึงนะ เพราะว่าหนูไม่เคยมาบ้านลุงพล
อืม
ครั้งแรกก็ถามทางมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มาถึงจริง ๆ ก็เหมือนหนูว่าเหมือนกับมีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริง ๆ มีบารมีจริง ๆ นะ
พี่ก็ลืมให้เธอถ่ายรูปคู่ลุงพล
ช่วย
แล้วค่อยถ่ายกินน้ำก่อนก็ได้
มาถึงเลยมาถึงจริงๆนะคะ
ค่ะเพราะว่าหนูมาครั้งแรกหนูไม่รู้ แล้วทีนี้เพราะว่ามันมันต้องขึ้นเขารถเรามันจะไหลถอยหลัง เพราะว่าเราขับรถไม่เก่งด้วย แต่มันมาถึงน่ะ
แล้วก็ลงมา
ถ้าปกติมันจะไปอย่างอื่นไปแล้วใช่ไหม
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามา
ใช่
ไม่ต้องบอกสองรอบ
มันก็มันใส่
หนูก็ว่ามันเป็นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่ทำให้เราแบบโดนใจให้เรามาถ้าเราไม่มาแล้วมันก็กินไม่ได้นอนไม่หลับมันอยากมา
โอ้
ยังไม่ได้
คือหาโอกาสที่จะมานานแล้ว
กับหลายๆคนที่อยู่ที่นี่ค่ะ
ค่ะมัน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 ทำให้เราอยากมาแล้ว ชุดเสื้อผ้าไปดูสามสี่ร้านหนูไม่ชอบเลย
เขียวต้องเขียวแดง
ไปหาผ้าถุงมันจะได้มาฟ้าหนูไม่ชอบ คือมันขึ้นอยู่กับว่าใจเรามันไม่ชอบ ว่าเราต้องใส่สีนี้สีนี้สีนี้ เสื้อผ้าอยู่บ้านก็มีเยอะแต่มันใจมันไม่ชอบใจมัน
มันไม่ขึ้น
คือต้องการตัวนี้ตัวนี้นะ
ชุดนี้แหละครับเข้ากับพญานาคเลยครับบูชาพญานาคกับชุด
ค่ะ
นี้
รอรอ
เมื่อกี้เราไหว้พ่อปู่ปาริจิตนะคะเหรอคะหรือไหว้แม่ย่าโสระพี
ตรงตรงนู้น
ด้วยกัน
อ๋อมันยังไม่
ตรงนู้นลานแม่ย่าโสระพีที่มีโดมนะคะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าพ่อปู่ที่ลานนี้เนาะลานองค์พญานาคนี่เนาะ
ขึ้นมาแล้วอ่ะ
รอบหน้าเนาะ
เหมือนกับว่ามันจะได้
ถ้ามีโอกาสเนี่ยหนูก็จะมารำให้
ก็เหมือนกับแต่ก่อนถ้ามีถึงพัน
เอฟ ซี ทางไกลเห็นนะคะ เอฟ ซี ที่มาไม่ได้เนาะก็จะมา
ค่ะ
ก็ติด
ต่อไปก็ได้หนูก็จะมารำให้
อ๋ออะไรเนาะ
ค่ะ
ไล่ไม่ได้ไง
ค่ะหนูทำร้านเสริมสวยทำร้านตัดผมจีรพร Barber and Beauty
การครับว่า
จีรพร
Barber
Barber and Beauty อยู่ที่
ตรงข้ามกับร้านตรงนาอ้อยนะคะข้ามกับร้านคอขายพลาสติกนะแถวแถวๆโรงเรียนนะคะ
ตรงนาอ้อย อืมอืม
ครับตอนนี้ครับผม
เสร็จหรือยังนะจ๊ะ
เสร็จแล้ว
ดื่มน้ำก่อนนะครับ
ขอบพระคุณอย่างสูง
ติดตามเลยนะครับ
ครับนี่คือว่าปลาปั่น
นี่ครับ
อะไรก่อน